นายกไปตรวจสถานีรถไฟหัวหินครับไปพูดคุยกับคนเดินทางทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าที่สถานีรถไฟเนี่ยสะอาดขึ้นเยอะแต่ก็อยากให้เวลาเดินรถนั้นเร็วขึ้นด้วย นายกเนี่ยยังหยุดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็คุยกับพนักงานขับรถไฟครับถึงความเรียบร้อยในการเดินรถนะครับ บางช่วงนอกจากจะมีคนมาขอถ่ายรูปก็มีเสียงตะโกนบอกว่าขอบคุณนายกที่เดินหน้าแจกเงิน 10,000 บาทในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับ
การพัฒนาเมืองรองให้เป็นเมืองหลักเรื่องการคมนาคมระหว่างเมืองระหว่างจังหวัดใหญ่ๆเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ดูด้วยความเหมาะสมด้วยเหมือนกันว่ามันมีรางคู่ไปหรือยังถ้าพัฒนาไปแล้วแล้วซอฟต์แวร์หมายความว่าระยะเวลา on time หรือไม่ on time นี่มันก็มีความสำคัญนะครับมันต้องมีความพร้อมก่อนด้วยความทั้งระบบแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันไปเพราะเราต้องดูแลเรื่องงบประมาณให้เหมาะสม
และที่คุณเจษฎาบอกว่าเป็นคลิปไวรัลเมื่อตอนเช้าค่ะนายกรัฐมนตรีเดินตลาดหัวหินไปแวะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงด้วยที่ร้านประจำนะคะนุ่งกางเกงขาสั้นไปเลยนี่เป็นไฮไลท์ค่ะแฟชั่นของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาใส่โปโลเสื้อโปโลสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีชมพูก็ท่านสบายๆ
ครับ ครับ
วันหยุดนะคะใส่เดินตลาดเช้าหัวหินนะคะแล้วก็ทำบุญใส่บาตรด้วยทีนี้ลองดูบรรยากาศของฝ่ายค้านกันวันนี้ก็ขยับก็ได้ซีนเหมือนกันค่ะ
เนี่ยครับได้ยินไหมเมื่อกี้เนี่ยบอกหล่อแต่หล่อว่านี่ ชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับพูดกับคุณพิธาแบบนี้แปลว่าหล่อมากๆนะครับตามรายงานก็อย่างที่เห็นเลยครับเมื่อสักครู่นี้เบียดกันมาเซลฟี่ถ่ายรูปเขาเรียกว่าฉุดกระชากลากไปถ่ายรูปจนเซนะครับแต่บรรยากาศก็อบอุ่นสนุกสนานครับเป็นกิจกรรมอุโมงค์จุ้มใจจัดที่เทศบาลตำบลอุโมงค์จังหวัดลำพูนนะครับเป็นกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุก่อนที่จะถึงวันผู้สูงอายุในวันพรุ่งนี้ครับ
ตกบ่ายค่ะก็ไปทำบุญที่วัดล่ามช้างที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะปีใหม่เมืองภาคเหนือดิฉันออกเสียงถูกใช่ไหมคุณเจษฎา
ใช่แล้ว
ก็มีการขนทรายเข้าวัดปักตุงขอพรพระกันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ขณะที่นายณัฐพลโตวิจักรชัยกุลสสก้าวไกลเชียงใหม่ก็นำตะกรุดแล้วก็ลอตเตอรี่มามอบให้นายพิธาก็ยังพูดติดตลกบอกว่าถ้าไม่ถูกเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะครับแหมเรื่องแบบนี้ก็อยู่คู่กับคนไทยในช่วงเทศกาลแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะหลังจากนั้นค่ะนายพิธาก็ไปเล่นน้ำที่คูเมืองเชียงใหม่มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปเล่นน้ำสาดน้ำกันนะคะก็อวยพรขอพรกันไป
โอ้
แล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่นายพิธาโชว์กินไอติมคู่
ครับ
ที่เป็นรูปประตูท่าแพนะคะ
นี่
มันชื่อว่าไอติมคู่ก็ต้องแบ่งออกเป็น2ซี่ค่ะจะเหมือนกับประตูท่าแพเลย ก็เป็น
ต้องทำเป็นช่องเลยนะ
อีกกิมมิคหนึ่ง
ครับ
ในช่วงนี้ที่ฮิตกันนะคะนักข่าวสังเกตว่าตอนบ่ายที่จังหวัดเชียงใหม่นายพิธาเปลี่ยนมาใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าแตะค่ะเอ๊ะแต่งตัวคล้ายๆใครเมื่อสักครู่นี้ที่ดูคลิปหรือเปล่า คล้ายๆนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อตอนเช้าคุณพิธาบอกไม่ใช่ไม่ได้เป็นการเลียนแบบเลยแต่งแบบนี้เพราะว่ามีคนหามาให้เพราะว่าชุดก่อนหน้านั้นมันเปียกไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าการมาจังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้ไม่ใช่การลงพื้นที่ตัดหน้านายทักษิณที่จะมาเชียงใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็มาตามไม่ได้มาตามคุณทักษิณนะครับมาตาม ว่าที่ผู้สมัครอบจ.แล้วก็มาตามพี่น้องประชาชนอย่างที่ได้ เริ่มต้นการสัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าก็คือมาใช้วันสุดท้ายก่อนปิดยาวให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีว่าที่เวทีนายกวีระเดชแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครนายกของพันอาจที่เชียงใหม่ที่ได้เปิดตัวไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเขา
อีกคนหนึ่งครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับวันนี้เปิดให้เพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่ 6 รดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์ครับซึ่งจัดที่สนามกอล์ฟกองทัพบกพลเอกประวิตรมีสีหน้ายิ้มแย้มครับพรมน้ำแล้วก็หยอกล้อกับเพื่อนๆจากนั้นก็รับประทานอาหารร่วมกันนะครับมีจังหวะหนึ่งนักข่าวไปถามถึงกระแสข่าวว่าบิ๊กป้อมจะไปเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงในรัฐบาลเศรษฐาจริงไหม บิ๊กป้อมเนี่ยหันขวับเลยแล้วก็ร้องอุทานครับบอกเฮ้ยแล้วก็ส่ายหน้าแทนคำตอบครับ